ฝันเห็นแก้วใส่น้ำ หรือจับแก้วน้ำ คำทำนาย ระยะนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิต ท่านจะมีโชคลาภในทุกๆด้าน มีโชคในเรื่องของเงินทอง จะหยิบจับค้าขายอะไรก็ประสบผลสำเร็จ รวมทั้งจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆ จะมีความสุขใจเป็นอย่างมาก ถือเป็นนิมิตที่ดี แต่หากคนโสดฝัน ทำนายได้ว่าท่านกำลังจะเจอเนื้อคู่หรือคู่ครองที่ดี จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์กันอย่างดี และในอนาคตก็จะมีทายาทที่ดี ดวงความรัก คุณจะพบคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจ ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือไม่ก็ตาม ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิดคุณ ดวงการงานการเงิน เงินทองที่ใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วง ใช้ไปเท่าไหร่ก็จะกลับมาเท่านั้น แต่ก็ประหยัดไว้บ้างก็ดี สำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงนี้เป็นช่วงที่กำไรงาม มีเกณฑ์ได้ขยับขยายธุรกิจ เลขเด็ดเลขมงคล เจ็ดเก้า แปดเก้า ศูนย์เก้า เก้าสาม เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้า